สบายดีนะสบายดีมามือนีิมายางลินเบิงคนเห็นบะเต็มถุกบอนในสองผลุกกุกันตัดใหม่แก่ตลอดก็ไม่ได้กันขนเต้มึงทุกบอนกติชาอยู่นี่กุกุกติชาเบิงคนให้เบิงคนซื้อ Oh. Ah, là, un Easter, Easter, weekend. Ah, il y a Ah, mais bien, c'est fini. Je sais pas. Je sais pas. Ah, là, il y a pas un là, tu. T'es, mais bon, t'es, mais bon. La tisha. Tu sais, ไปใส่อะไลอะไรไปแล้วก็ดีดีมี่สาวสามดีกรีโบวย่างเราเสียงดังขอบึงนาะว่าคอยเอาถ้าอยู่บ้านเราเสียงดังถ้าอยู่บ้านเราเสียงดังใดแต่มาเดินคนไลยที่สุดทุกบ,บนเต็มเต็ม คือเป็นบอลขบเป็นบอลบอลเที่ยวบอลน,นี้มันมีทุกอย่างหรออยากเลี้ยงหรอปะพูนคน,านมาจะไ็มเต็มยับไปแต่เรายักไปแซงน้องมีลมแต่บนในหนาวเนาะแต่มันเย็นเย็นแบบเย็นธรรมดาเย็นมาซะเย็นคือสภาพลมนั่นแหละเพราะว่าเซาซามดีกรีบนในหนาวเราเบื่อคนกันเบื่ <laughs> อคนย่างาบนบนมีคนเพราะว่าเต็มทุกบอลเลยเต็มแต่เต็มวิ่งกันนี้ <laughs> ah mais c'est pas non. Oh qu'il est beau Ah merci Bon ือขนมขนม,มยาวๆแล้วเบาโปเป็นขนม,มยาวๆอันอ๋อน,น้ำตาลอันหอยหอยเช้าอ้วยเดี๋ยวนี้จะกินกขนมอ่ะในแอดวมาซื้อขนม penuh. <tuk> Ketisha kau sendang. Naja kim pun. Nah, Ketisha, ini. Papa kira. Sebo? Kenija. แล้วบ่มีคนอ่ะหกอันสามยูโรมันนั่งกินขนม เสียงดังเพราะว่าอันย่างไปบ่อนบ่มีคนแล้วเว้าเสียงดังเพราะคนหลายแล้วเว้าเสียงดังบ่ได้เห็นบ่ตทางนี้ก็เต็มทางนั้นก็เต็มุนะ อาอกบ้านนื้ะ เอาไปก่อนเจอกันไหมคุณนางขิดนี้เจะผพาไปเบิง้งไปยางลิงงง้นซื้ออไมหไมหมห